โอเค ต่อจากนี้เราจะมาอธิบาย skill ของการ์ดแต่ละใบนะครับผมว่าที่ให้มาเนี่ยมี skill อะไรบ้าง อ่ะ การ์ดใบแรกเลย กับตัวเริ่ม Rising Lioness นะครับผม ใบนี้เนี่ยมี skill อยู่แค่อย่างเดียวจริงๆมันมี 2 อย่าง อันหนึ่งพูดเริ่มต้นไม่พูดถึงแล้วกัน มี skill หลักๆอีกหนึ่งอย่างคือ skill ประเภท auto เกิดในช่อง rear guard G Break 1นะครับผม โอเค มีบอกว่าค่า cost คือนำตัวนี้เข้าสู่ soul เงื่อนไขคือเมื่อ unit ใบอื่นของคุณเข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ สามารถจ่ายค่า cost ได้คือตัวนี้เข้า soul นั่นเอง ถ้าจ่ายจนจบ turn ไอตัวที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้จะได้รับพลังโจมตีบวก 5,000 และได้รับความสามารถ auto rear guard counter blast 1เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard สำเร็จ ต้องตี hit vanguard สำเร็จ สามารถจ่ายค่า cost ได้คือคว่ำ1ถ้าจ่ายก็เปิดการ์ด 3 ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ หาการ์ดไม่เกิน 1 ใบจากที่เปิดเรียกลงช่อง rear guard แล้วก็สลับกองการ์ดนั่นเอง พูดง่ายๆคือมันเป็นสไตล์ Gold Paladin นั่นเองครับผม Gold Paladin มีลูกเล่นอยู่ที่ว่าเน้นการเรียกพวกจากกองการ์ดเข้ามาในสนาม แล้วก็จะมีหลายๆใบที่บอกว่าพอโดนเข้ามาโดนลากเข้ามาจาก rear guard เอ้ยโดนเข้ามา rear guard จากกองการ์ดเอฟเฟกติดแจกพลังนู่นนี่นั่น มันจะเป็นเอกลักษณ์ของ Gold Paladin นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมใช้เอฟเฟกตัวนี้ให้ดูก่อนดีกว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม วาง vanguard ไว้ก่อน แล้วก็ตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ละกันนะครับผมอย่าสนใจช่องนะ ถ้าเกิดผมถ่ายเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวว่ามันจะ แบบมันจะไม่ชัดนะครับผมเป็นอย่างนี้ จากนั้นสมมุติว่ามีเกิดเอฟเฟกอะไรก็ตามนะครับผมที่ทำให้เดี๋ยว G break 1ด้วยนี่มี G break 1แล้ว แล้วก็ วาง counter blast ไว้ด้วยพร้อมแล้วโอเค เมื่อมีเอฟเฟกอะไรก็ตามที่ทำให้ unit สักตัวหนึ่งของเราเข้ามาในสนามจากกองการ์ดนะครับผมสมมุติเกิด skill อะไรไม่รู้แหละติดละ ตัวนี้เด้งเข้ามาจากกองการ์ด พอตัวนี้ skill ติดปุ๊บ เอฟเฟกทำงาน เอาตัวนี้เข้าสู่ soul นะครับผมเข้าสู่ soul พอเข้าสู่ soul เสร็จแล้ว ตัวนี้บวก attack 5,000 ก่อนจนจบ turn และได้รับ skill พิเศษ ถ้าเกิดตี hit vanguard มันจะใช้ skill ได้อ่ะสมมติได้รับ skill ไปแล้ว แล้วก็เข้า battle phase ตี hit vanguard สำเร็จเอฟเฟกทำงานนะครับผมก็ counter blast 1เปิดการ์ดใบบนสุดนะครับผม 3 ใบจากกองการ์ดคุณก็เปิดมาสมมติเปิดมาแล้ว เปิดได้ไม่รู้อัน 1 2 3 นะครับผมเปิดมาแล้ว จากนั้นก็เลือก 1 ใบจากที่เปิดทั้งหมด call ลงช่อง rear guard นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าจะ call ลงช่องไหนก็ได้ จะ call ทับตัวที่เพิ่งตีไปแล้วก็ได้ จะ call ลงช่องว่างก็ได้ ช่องหลังช่องไหนก็ได้แล้วแต่นะครับผมเป็นจุดที่เราเลือกนั่นเอง จากนั้นการ์ดใบที่เหลือ ก็เอาเข้ากองแล้วก็สลับนะครับผมนี่คือ skill ของ ตัวนี้นั่นเองกับตัวเริ่ม Rising Lioness เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยเร่งพลังให้เพื่อนนะครับผมตัวที่โดนลากเข้ามา และไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมการเร่งพลังให้เพื่อนนั้น หมายความว่า ถ้ามันได้ skill text เพิ่มด้วย พอได้ skill เพิ่มปุ๊บ ถ้าเกิดตี hit van มันเกิดอะไรขึ้นมาอีกทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยบังคับการ์ดตัวนี้แน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้แค่มีไลโอเน็ตที่แจกพลังให้ เดี๋ยวมันจะมีเกรด4เกรดที่มันจะสามารถลงมาแจกพลังให้ตัวที่ลากเข้ามาได้ทำให้มันเก่งมากๆขึ้นไปอีกนะครับผม โหดจริงๆ และที่เจ๋งกว่านั้นก็คือไอ้ skill ที่ได้เนี่ยมันได้จนจบ turn ดังนั้นหมายความว่าถ้าเกิดมันมีโอกาส stand แล้วก็ตีอีก สามารถใช้ skill ได้อีกนะ ถ้าเกิดมันตี hit van คือถ้าเกิดเงื่อนไขมันครบอีก เป็นอีกหนึ่งตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากนะครับผม โหดจริงๆ กับตัวเริ่ม Rising Lioness นั่นเอง คราวนี้ขอมาดูเกรดศูนย์ใบอื่นบ้างนะครับผม Heal Trigger ไม่มีเอฟเฟกต์ข้ามเลยนะครับ มาดู Stand Trigger บ้าง Stand Trigger เคสเก่า Liberator นะครับผม ตัวนี้มี skill แค่อย่างเดียวคือ skill auto มีค่า cost คือนำตัวนี้ไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ จ่ายค่า cost ได้ ถ้าจ่ายเปิด 3 ใบบน ค้นหาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวมันเอง ไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ย้ำนะครับว่าที่ว่างอยู่นะ ถ้าหลังจากนั้นปุ๊บก็สลับกองการ์ดอาการที่เหลือสลับกองการ์ดนั่นเอง ดังนั้น key ตัวนี้คือมันต้องมีช่องว่างที่มันมีช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ ถ้าเกิดไม่ว่างใช้งาน skill ไม่ได้นะครับผม คือมันจะไม่มีที่ลงนั่นเอง อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่ามีเหตุการณ์อะไรก็ตามไม่รู้แหละ เกิดเปิดการ์ดใบบนสุดขึ้นมาทำให้มีเอฟเฟกต์อะไรก็ตามที่เรียกการ์ดจากในกองเข้ามานะครับผม บังเอิญเปิดเรียกได้ตัวนี้เคสเก่า Liberator สั่งใช้งาน skill ครับ เอาตัวเนี้ยกลับไปไว้ใต้กองนะครับผม กลับไปไว้ใต้กองก่อน จากนั้นก็เปิดการ์ดใบบนสุด 3 ใบนะครับผม 1 2 3 เลือกสัก1ตัวลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ แล้วที่เหลือเอาเข้ากองแล้วก็สลับนั่นเอง มันจะเป็นตัวที่ พูดยังไงดี เวลาฉันเปิดได้ตัวเนี้ยก็มันเป็น stand trigger ไง ควรจะเก็บไว้ในกองดีๆใช่ไหมครับ ก็กลับเข้ากองซะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอื่นเข้ามา หรือบางทีก็เพิ่มโอกาสในการเลือกการ์ดมากขึ้นนั่นเองทำให้เป็นตัวที่สามารถเติมสนามหรือว่าเพิ่มโอกาส หรือเพิ่มจำนวนครั้งในการเรียกเพื่อนที่ตัวที่ต้องการเข้ามาในสนามได้ นี่คือ skill ของเคสเก่า Liberator นั่นเองครับผม เป็น stand trigger จ้า โอเคนะครับ ใบถัดมา Draw Trigger Falcon Knight แห่งนภานั่นเอง ตัวนี้มี skill แค่อย่างเดียวเหมือนกัน skill auto เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากกองการ์ดคุณ เลือก unit clan Gold Paladin ใบอื่น ตัวไหนก็ได้นะครับผม ตัวนั้นบวก 2,000 จนจบ turn ดังนั้นสมมติว่าตัวนี้ถูก skill เรียกเข้ามาจากกองการ์ดเอฟเฟกต์ทำงานนะครับผม หลังจากเข้ามาในสนามเสร็จแล้ว ชี้ใบอื่น1ใบอ่ะชี้ van ก็ได้บวก 2,000 จนจบ turn ก็เป็นตัวที่ลงมาแจกพลังให้นั่นเองนะครับผม จะมีข้อเสียคือพลังน้อยไปนิดนึงแล้วแต่ละกันว่าจะใช้ในจังหวะไหนนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Critical Trigger นะครับผม ตัวนี้ Flame of Victory มี skill แค่อย่างเดียวคือ skill Active เกิดที่ช่อง rear guard นำตัวนี้เข้า soul เลือก clan Gold Paladin ไม่ใบอื่นไม่เกิน 1 ใบของคุณนะครับผม ตัวนั้นพลังบวก 3,000 จนจบ turn ก็ง่ายๆเลยในช่วง main phase skill ทำงาน ยัดเข้า soul บวก add 3,000 จะบวก van บวกอะไรก็ได้แล้วแต่เป็นตัวช่วยเร่งพลังโจมตีเพื่อที่จะเอาไว้ปิดเกมนั่นเอง คือบางทีเราก็ต้องเก็บไว้การ์ดอยู่แล้วแหละอยู่บนมืออย่างเงี้ย แต่บางทีมันโดนลากเข้ามาจาก skill ไง ก็สามารถสั่งใช้งานมันเพื่อที่จะเพิ่มช่องว่าง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ได้ด้วยนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถของ Flame Victory นั่นเอง อ่ะ เกรด0หมดแล้ว skill มีเท่านี้จ้ะ ต่อไปมาดูเกรด1บ้างดีกว่านะครับผมว่าให้ skill อะไรมาบ้าง ใบแรกเลยกับอัศวินแห่งฟ้าสางกอลโบดุกนะครับผม พลังโจมตี7,000 มี skill 2 อย่าง skill ที่ 1 auto เลือกแสดงการ์ดเกรด 3 บนมือคุณ 1 ใบ เป็นค่า cost นะครับผม เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง rear guard จากมือต้องย้ำว่าจากมือนะ เรียกมาจากกอง skill ไม่ติดนะจ๊ะ สามารถจ่ายค่า cost ได้นะครับผม ถ้าเกิดจ่ายหาการ์ดเกรด 3 ที่มีคำว่ากรูดวินหรือก็คือไอ้หมอนี้นั่นเองนะครับผมตัวหน้ากล่องนั่นเอง ในมีตัวนี้ติดชื่อกรูดวินในชื่อ คือถ้าอนาคตมันมีกรูดวินใบอื่นออกมา มันก็ search ได้นะครับผม ขอแค่มันติดชื่อกรูดวินกรูดวินแค่นั้นเองชื่อเรียกยากจังเลยนะครับผม จากนั้นก็ search ไม่เกิน 1 ใบนำขึ้นมือสลับกองการ์ด แล้วก็เลือกทิ้งการ์ดบนมือคุณ 1 ใบนั่นเองเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า สมมุติพี่ชินมีทั้งคู่เนี่ยอยู่บนมีอันนี้อยู่ในกองก่อนนะครับอยู่ในกองไว้ แล้วก็มีใบนี้อยู่บนมือ แล้วก็มีเกรด3อะไรก็ได้บนมือ 1 ใบ สมมุติว่ามีคุณลุงคนนี้ละกันนะครับผมอยู่บนมืออยู่บนมือทั้งคู่เลย ก็ทำการ call ตัวนี้ลงช่อง rear guard นะครับผม skill ทำงานโชว์เกรด3เป็นข้ามดู ฉันมีเกรด3นะ จากนั้นนะครับผม search คุณกรุ๊กวินเนี่ยจากกองขึ้นมือ 1 ใบ จากนั้นก็เลือกทิ้งการ์ดบนมืออะไรก็ได้ 1 ใบสมมติทิ้ง draw trigger ก็ได้ แค่นี้เอง skill ก็สำเร็จแล้วนะครับผมทำให้เรามีเกรด 3 ตัวฐาน stride เอาไว้เล่นแน่ๆ เป็นตัวที่สำคัญมากนั่นเอง อ่ะ นี่คือ skill ที่ 1 ของเขานะครับผม skill ลง โชว์ ทิ้ง อ่ะลง ลง โชว์ search ทิ้งนั่นเอง skill ที่ 2 continue นะครับผมเกิดที่มือเท่านั้น skill บอกว่าในขณะที่คุณจะจ่ายค่า cost เพื่อทำการ stride การนี้จะเกรดบวก 2 พวกนี้ก็คือทิ้งใบนี้ใบเดียวก็ stride ได้เลย เพราะว่ามันจะเท่ากับทิ้งเกรดรวมได้ 3 นั่นเองครับผม เป็นตัวที่สำคัญอย่างที่บอก ตัวนี้ควรจะมี 4 ใบ แต่ในชุดให้มาแค่ 2 นะครับผม เป็นการตลาดต้องซื้อเพิ่มจ้ะ อันนี้คือ skill ของโกโบดุกนั่นเองนะครับผมจบแล้ว ต่อมา PG นะครับผม จอมเวทศักดิ์สิทธิ์ Pre Daily นั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็น PG เหมือนปกติใบอื่นๆทิ้งหนึ่งและการป้องกันการจะสามารถป้องกันการโจมตีที่เข้ามาสู่ vanguard เราได้นะครับผม ย้ำทีนึงว่า G Guardian มันจะมีหลาย ๆ แบบนะครับผมมันไม่ใช่ G Guardian ย้ำว่า PG จะมีหลาย ๆ แบบ ถ้าเกิดเป็น PG แบบแรกสุดเลยก็คือทิ้ง 1 แล้วป้องกันอะไรก็ได้จะกัน van กัน rear ก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็น PG แบบภาค G มันกันได้เพราะ van เท่านั้นนะครับผมเขาตี rear เราปามาการ์ดไม่ได้นะ แต่มีข้อดีคือตอนที่ใช้การ์ดใบนี้มาการ์ดแล้ว ถ้าเกิดมีตัวมันเองอีกหนึ่งใบอยู่ในช่อง drop zone คืออาจจะเคยใช้ไปแล้วหรือยังไงก็ได้นะครับผมเนี่ยอยู่ในช่อง drop zone เนี่ยก็สามารถสั่งใช้งานให้มันหงาย damage ได้หนึ่งใบได้นั่นเองอ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่ามีใบนี้อยู่ในสุสานหนึ่งใบนะครับผมอยู่ใน drop zone หนึ่งใบ แล้วก็มีอันนี้เป็น vanguard เนาะมีคว่ำอยู่หนึ่งใบฝ่ายข้ามโจมตีมาพี่ชินปา PG ก่อน แล้วก็ทิ้งบนมือหนึ่งใบเป็นค่า cost นะครับผม จังหวะนี้ถ้าเกิดว่ามันมีการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานมีตัวมันเองในสุสานก็สามารถหงาย damage ได้ 1 ใบนั่นเองครับผม ถือว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีมากในยุคนี้เพราะว่า counter blast เปลือง ยิ่งเป็น deck Gold Paladin ที่ใช้ counter blast มหาศาลอยู่แล้วสำคัญมาก ดังนั้นนะครับผมสำคัญเลยก็คือ ถ้าใบนี้เนี่ยมี 4 ใบจะดีมาก ถ้าเกิดไม่มีโอเคไม่เป็นไร อาจจะหา PG ชุดเก่ามาใส่ก่อนก็ได้นั่นเอง นี่คือความสามารถของจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ Pre Daily นะครับผมเกรด1ใบแรกไปแล้วใบที่ 2 ไปแล้ว ต่อไปเกรด1ใบถัดมาจาก อันนี้ชื่อว่าสเลมี่นะครับผมมีความสามารถแค่อย่างเดียว auto เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น GB1 เป็นค่า cost นะครับมี GB1 เป็นเงื่อนไข มีค่า cost เป็น retire unit นี้คือสละชีพตัวเองนะครับผม เมื่อเริ่มต้น guard step ของการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณถูกโจมตีในช่อง rear guard นะครับผม แล้วก็มีวิชิตมี vanguard อยู่ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามโจมตีมา และเรากำลังจะป้องกันหรือคือเริ่มเข้าสู่ช่วงป้องกันนั่นเองนะครับผม เราสามารถถ้าจำนวน rear guard ใบอื่นของคุณมี 3 ใบหรือมากกว่า คือต้องมีเพื่อนให้ครบเพื่อนอะไรก็ได้ ขอแค่มี rear guard ใบอื่น 3 ใบ รวมตัวมันเองก็เป็น 4 ใบนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องมีเพื่อนใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง 3 ใบ skill ถึงทำงานได้นะ ถ้าเกิดมีแล้วนะครับผม สามารถจ่ายค่า cost ได้ก็คือ retire ตัวเองจากนั้นเนี่ยสามารถเปิดดูการ์ดใบบนสุด 3 ใบจากกองการ์ดคุณนะครับผมมาเปิด 1 2 3 และเลือกการ์ด 1 ใบไม่เกิน จากที่เปิดดูทั้งหมด call ลงช่อง rear guard ไอ call ลงช่อง guardian คือเอามากันนั่นเอง ที่เหลือก็กลับเข้ากองนะครับผม ดังนั้นพูดได้ง่ายเลย ตัวสเลมี่มันคือตัวที่สามารถเอามาป้องกันในยามคับขันได้นั่นเอง เฮ้ยเข้าตี vanguard มาการบนมือการ์ดไม่พอแล้ว แต่มีเพื่อนเยอะในสนาม ใช้ skill สเลมี่ retire ตัวเอง เปิด 3 ใบแล้วเลือก vanguard สัก1ใบนะครับผม เป็นตัวที่เอามาช่วยป้องกัน ในยามคับขันได้ดีมาก เพราะว่า Gold Paladin ในยุค G เนี่ยมันมี concept ก็คือสามารถป้องกันได้แม้อยู่ในสนามนั่นเองเป็น deck ที่นอกจากจะเรียกพวกไวแล้ว ยังมีความสามารถในการป้องกันที่เหนียวแน่น ตอนบุกก็บุกโหดอยู่แล้วนะเพราะพวกมันเติมสนามเร็วใช่ไหมตอนบุกก็บุกโหดอยู่แล้ว แต่ตอนป้องกันก็ป้องกันได้ดีอีก จึงเป็นอีกหนึ่งใบที่น่าสนใจมากกับสเนมี่นะครับผมมันช่วยทำให้แบบเรารอดมาหลายโอกาสละ เกรดหนึ่งใบถัดมานะครับผมนั่นก็คือ Liberator แห่งประกายแสงที่หลงเหลือเบลินุสนะครับผมใบนี้ความสามารถมีแค่อย่างเดียว auto GB1 เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear จากกองการ์ดคุณ เลือก unit ใบอื่นไม่เกิน 2 ใบ และ unit ทั้งหมดที่นั้นที่ได้เลือกรับบวกพลัง at 2,000 จนจบ turn สมมุติว่าพี่ชินมีอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมีสักตัวหนึ่งแล้วกันอาจจะมีเกรด3อีกตัวหนึ่งก็ได้ยังไงก็ได้ เมื่อตัวนี้เนี่ยถูกเหตุการณ์อะไรก็ตาม ให้ลากเข้ามาในสนามจากกองการ์ด skill ทำงานนะผม ถ้าเกิด G เบรก1อยู่แล้วทำงานเลือก 2 ใบใบอื่นใบอื่น 2 ใบเลือกตัวนี้ตัวนี้บวก 2,000 บวก 2,000 จนจบ turn นั่นเองเป็นตัวที่โดนลากเข้ามาแล้วแจกพลังให้เพื่อนได้ แจกเยอะด้วยนะ แจก 2,000 2 ใบนะครับผม เป็นอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะเกณฑ์พลังได้ดีมากๆนั่นเอง นี่คือหนึ่งใบที่น่าสนใจกับชื่อเต็มๆว่า Liberator แห่งประกายแสงที่หลงเหลือเบลินุสนะครับผม ใบสุดท้ายเป็นวานิลานะครับผม ตัวนี้ขอไม่พูดถึง skill แล้วกัน มันไม่มีอะไรเลยผ่านไป โอเค เกรด 1 จบแล้ว ต่อไปที่เกรด 2 กันเลยดีกว่านะครับ เกรด 2 ใบแรกเลยกับจอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุยส์พลังโจมตี 9,000 มีความสามารถแค่อย่างเดียว auto rear guard GB1 GB1 นะครับผม GB1 มีค่า cost เป็น Counter Blast 1พร้อมละ เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้า unit นี้ถูก boost สามารถจ่ายค่า cost ได้ก็คือคว่ำหนึ่งนั่นเอง ถ้าจ่ายเปิดใบบนสุด3ใบ หา 1 ใบ ลากเข้า rear guard แล้วสลับกองนั่นเองครับ ต้องโจมตี ตัวนี้คือต้องโจมตีและมีการ boost นะ แต่ว่าไม่ต้องฮิตนะครับผม คือสั่งตีปุ๊บถ้ามีการ boost ใช้ skill ได้เลยทำให้ดูดีกว่า สมมติตัวนี้อยู่ช่อง rear guard พี่ชินก็หาตัวมา boost สักตัวหนึ่งอาจจะเอาสเลมี่มา boost ก็ได้นะครับผมมี vanguard ด้วยเดี๋ยวมันจะตลกไปนิดนึงโอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องมี GB1 G break 1ซึ่งทำได้แล้วนะครับผมมี G break 1แล้วโอเคทำการโจมตี เมื่อตัวนี้ตี vanguard และทำการ boost ต้องตี van ต้องตีเข้า van ฝั่งตรงข้ามนะ สามารถสั่งใช้งาน skill ได้ นี่คือยังไม่ได้ทันได้ยังฝั่งตรงข้ามยังไม่ทันได้ป้องกันเลยนะครับผม skill มาทำงานตอนตัวเนี้ยเมื่อสั่งตีก่อน Counter Blast 1แล้วก็เปิดใบบนสุด3ใบนะครับผมเปิด 1 2 3 ยังไงก็ได้แล้วแต่เรียกการ์ด1ใบเข้ามาในสนามได้นั่นเองที่เหลือก็กลับเข้ากองสลับไปนะครับผมเป็นตัวที่เติมสนามได้ไว มากๆ และแน่นอนว่าไอ้ตัวที่เข้ามาในสนามจากกองถ้าเกิดมันมี skill ก็ skill ติดอีก หรือถ้าเกิดจะใช้ skill ของตัวเริ่มอะไรก็ได้ทำได้หมดเลยนะครับผม เป็นตัวที่สามารถเติมสนามได้ไวมากนั่นเอง และนอกจากนี้นะครับผมมันสามารถ call ลงช่อง rear guard ทับตัวเก่าได้ คือบางทีแบบข้างเนี้ยตีไปแล้วอาจใช้ skill ตัวนี้เรียกตัวใหม่มาวางทับแล้วค่อยตีต่อก็ทำได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดคุณอยากจะบุกหลาย ๆ ครั้งก็แบบอะไรเงี้ยแบบอยากจะทำตัวเป็น Aqua Force เนี่ยก็ทำได้ นี่คือ skill ของจอมเวทศักดิ์สิทธิ์พุยส์นั่นเองครับผม เสร็จละ ใบถัดมา อัศวินผู้เคารพกฎโฮเทนนะครับผม ใบนี้พันตี9,000 มี skill ง่ายๆ skill เดียว skill auto เกิดในช่อง rear guard G break 1นะครับผม เมื่อตัวนี้ตี van ตัวนี้ add บวก3,000จะจบการต่อสู้ต้องตี van นะมี G break 1แล้ว ตีปุ๊บบวก3,000 เลย เป็นตัวที่ตีง่ายมาก ตีไปก็ add 12,000แล้วนั่นเอง ก็ง่ายๆ สบายๆนะครับผมกับตัวนี้ skill ของโฮเทนนั่นเอง